ดูพี่น้อง เก็บได้เนี่ยครึ่งกะละมังแล้ว ตอนนี้เก็บเสร็จเลยจ้ะนี่ เก็บเสร็จแล้วค่ะ ขาวจั๊วะเลยจ้ะ เหมือนหยวกเลยนะคะ โอ้ย คือแดดแฮงแท้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังเล็มอยู่ใดนี่พี่น้อง เบิ่งเด้อนี่ เพิ่นเอิ้นเพื่อนมาเก็บนำ ยายดวงอะล่ะ
ยายดวงใจค่ะ
ยายดวงใจค่ะ นี่ยายกรมาเก็บทางนี้ก่อน มีหยังจักสินั่งแต่หม่องเดียวๆ อยู่
โอ้ย ต้องมีก่อนหนูเห็นอยู่
โอ้ย แต่ดวงใจหันหน้าหันหลังละพี่น้อง เพิ่นเมื่อยเพิ่นละ
เมื่อย
ไปเฒ่าออกไปเพิ่นว่าอยู่
ปวดเอว
ก็สิโดนเนาะ ตั้งแต่จักโมงแล้ว
อย่าถ่ายข่อยเด้อ ข่อยสิพลิกโต๊ะก่อน
บ่ ถ่ายให้เห็ดนี่ล่ะ ถ่ายเอาเห็ดค่ะ
เออ เอา
ได้เยอะแยะเลยค่ะ เอาไปส่งให้ยายกรหน่อย คุณดวงใจค่ะ
ฮะ
นี่ เอาเห็ดไปให้ยายกรก่อน ก็หัวด้วนมาใส่เห็ดสะดอกเว้ย มีแต่คนขาเกิงๆ เลยพี่น้อง
นี่มันยังขายาวอยู่ เธอ เดี๋ยวฉันจะไปเก็บมันนะ
เอ้า คนนักถ่ายทำเนาะ เฮ็ดจังใด
คนใส่ไป
เอ้ย บ่ได้เอาเงินมา กูก็บ่มี คันบ่ยืมเพิ่น
เอา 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 เขาเก็บ เขาเก็บ มันฮ้อนพี่น้อง ตอนนี้ใกล้สิเที่ยงแล้ว
ว่าฉันเพลแล้ว ยายกรยังบ่ทันกินข้าวอยู่
ยายสอนกำลังย่างมาสับบักหุ่งจอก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  สิตำเอาอันนี้ไง ย่างให้เบิ่งซุมนั่นก็น่ามันเก็บเห็ดแล้วย่างวะ
น้ำ
โอ้ย เก็บเล่นเก็บเล่มเก็บอยู่ส่ำนั่น ปีใดสิแล้วเนาะพี่น้อง
อุ้ย ก็เขาเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อย เบิ่งอีเฒ่าข่อยบ่เก็บเอาเว้ย อีเฒ่าข่อยหมุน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  โอ้ย ตาย มาเห็ดข่อยอยู่บ่นี้นะ ก็มาลื้อถิ่มเบิด มันเดินลื้อนี่ว่า
พี่น้อง เพิ่นว่าเวลาเพิ่นหมุนหมุนอย่าเทียทายได้จั่งใด ยายสอนอันนี้ตัดต่อบ่ทันแล้ว มันก็ต้องถ่ายเอาตัวเนาะ
เอาน้ำหมุนจั่งใด อีแม่ข่อยดึงด่างออก เอามาถมเห็ดเบิด เป็นจั่งว่านี่
โอ้ย แม่หวานแม่เตียว นี่เด้อ คนเจ็บขานำกันนี่ มาหมุนหน้าหมุนหลังอยู่นี่เลยนี่ นำกันนี่ล่ะ
ห่วย เฒ่า โอ้ย เฒ่า มึง
เบิ่งติล่ะ
เห็ดไปเบิดว่าหมุนหัว
อันผู้นั้นน่ะนะ นั่งอยู่แต่หม่องเดียวๆ นั่นน่ะ
โอ้ย ผู้นี้นี่เห็ดขามัน
เออ งามไหมเฒ่า มึงยังผู้ตัดมาเลยเฒ่า
คนสิหันตัดได้บ่อีก เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ย มีแต่ดอกงาม
คนสิหันตัดไปได้บ่ล่ะ
ๆ ตั้งแต่จักโมงเช้ามาเก็บมื้อเช้านี่
3 โมง
3 โมงเช้าจนฮอดเที่ยงแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วอยู่แหม
เที่ยงนั่นนี่เอ้ย
บ่ 5 โมง
ยัง ยัง อันนี้ว่าสิมาเอาทางพี้ดีกว่า มันเฮ็ดแล้ว ย่างทางพี้เพิ่นว่าก็สิย่างมานั่น ทางปะตีนน่ะ
โอ้ย เฮ็ดทางนั้นแล้วตัวเนาะ เขาพาไปเก็บก่อน ปะทางนี้ไว้ สิบ่เก็บก่อนจั่งใด มันสิบ่ทัน
ก็สิย่างมานี่
มันสิบ่ทันกันเนาะเฒ่า ออกแค่นี้นี่ ไฟผ่ามามันบ่นั่น
มาแต่เช้าแล้วบ่ได้ไปเบิ่ง
มันได้ยังดาวตื่น
กันเขามาจดแต่เช้าแล้วเฮือนแม่อ่อนมั้ง
มันไม่อ่อนบ่ อ่อนมันสิมาว่างโอ้ของอบต
ก็จังได้จังว่ามื้อเช้าเขาจังหัวเอาใบไผ่มาให้ข่อย
ถ่ายเปิด
เท่าใดล่ะ
อีลำ
บ่
แม่ตัดยูทูบบ่
ของแต่เขาบ่เคยแม่มั้ง เขาบ่เคยเบิ่ง YouTube มั้ง
บ่ฮู้
เขาไม่โทรศัพท์บ่
เขาสิมีอยู่ตัวเนาะ ลบออก
ลบอะไรออกลบเฮ็ด
ลบคนออก
ไม่ได้
มึงยายนั่น สายเดียว คุณยายสายเดียว
สายเดี่ยวมามามาพี่น้องมาเก็บซอยข่อยนี่ข่อยเมื่อยแล้ว
ยายนี่มันก็หันหน้าหันหลังคือกันแหละพี่น้องเอ้ยนี่
มันหอนแล้วมัน
แล้วคนเป็นอหย่าง
ฮ้อนอีหลีนตีมันเหี่ยวลงแล้วแม่พี่น้องวังเสาร์นี่อู้ยงามขาวจูนพูนเลย
หอนแล้ว สู้แดดบ่ได้ดอก ค่อยสู้แดดบ่ได้
มาตอนนี้เหี่ยวแล้วเรียบร้อยเหี่ยวซ้ำก็ยายสอนเลย
เนี่ย คันลงน้ำหอนเหี่ยวกว่านี้
โอ้ยแดดจำสีจังไดจะบ่ตกให้น้อยเนาะจะได้สิได้กินข้าวล่ะพี่น้องเอ้ย
ก็ยังว่าเขาใต้โอ้ยดำไว้ก็โอ้ยบอกว่าเท่านี้โอ้ยตายเขาไปจ้างเขาสูบคนว่าโอ้ยบ่ไปสูบหัวดอกค่ะโอ้ย ดำไว้หัวก็เขียวงามตี
มันสิเสียเงินซื่อๆเนาะติ
เออ
หญ้าที่สิขึ้นท่วมเนาะ
จะได้ก็ขึ้นท่วมแล้ว
คนไหนต้องการมาเอาเด้อหมกกินเด้อเถ่ามึงหมกเด้อเสียจังไดเถ่า
จะไปแก้ใส่หน่อใหม่ก่อนนะ
แกงใส่หน่อไม้
โอ้ยไปแกล้งให้เราไหม
นี่สอนให้ฉันหมก
ก็เขาบ่เคย
ใส่กับหมูบ่หมูบดบดบดหมกเนาะ
บดหมูแล้วก็เอาไข่ใส่น้ำมันจังแซ่บ
ใส่ละหมูใส่เนาะ
มันก็แข็งกระดองกระแดงอยู่มันก็คือหมกไข่ป้านะ
โอ้ยเฒ่า
อุ้ยจะได้จะมานั่งตากแดดละบัดนี้
แดดกูกินกูเหรอกูหนีก่อน
นี่เด้ยายสอนกระแดดเจ็ดว่าพี่น้องเอ้ย
เอ้ยไปไปไปพอแล้วสวัสดีค่ะ เออ คันค่ะ
แล้ว
ป้าเจ้า
คัน
คุณยายเอาตรงนั้นเสร็จหรือยังคะ
เพิ่นเบียนเอาแล้วบางนึงนี่แหละจะตัดอยู่นี่นี่
หมดเอาแล้วกูเมียนเอาแล้ว
แต่อีฉันอยู่ในร่มนะคะ
สวัสดีค่ะเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นว่าแดดเพิ่นแห้ง สวัสดีค่ะเพิ่นว่า
ข่อยสู้แดดบ่ได้น้ำนี่
ยายสอนก็สู้บ่ได้คือกันเลยดิ
ข่อยคนงาม
นี่ว่าดีแล้วงามก็ยังว่า
บ่ได้เอาขากล่องมาได้ดิถือเอาเจเดเจเด
ขากล่องกูก็สั่งเขาแล้วเขาก็ว่า
แม่หวาน
เท่าใด
แม่หวานมาอุดหนุนในเด้อแม่
บ่ฮู้ว่า
อุดนุ่น
หวาน
แม่หวานนี่เล็บสวยด้วยนี่
แม่หวานเอ้ยมาอุดหนุนแน่นี่
เพิ่นให้ชอบเบิ่งดวงใจและกี่การ
คุณแม่ดวงใจอ่ะสวยไหมคะ
สวยเล็บมือสวยมากมากเลย
สวยไหมคะเดี๋ยวใส่แว่นก่อนค่ะสวยไหมคะ
สวยค่ะ หาได้อีก2 คนอยู่ค่ะ เนาะ
อันนี้ไอ
ได้สองจะเอาสามที่มันบ่ได้
ทีนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนเด้อ ฮักสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเด้อจ้า
มา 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 นี่ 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 พี่น้อง
เต็มคุ เต็มแข้ง เต็มกะละมัง เต็มพระถาดนำกันแล้วล่ะพี่น้อง ได้เห็นแต่คู่หูเพิ่นสองคนนั่นแหละ ยายษรบ่ต้องเบิ่งดอก คนเฒ่าแล้ว เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแต่ใจบ่เหี่ยวเด้อเว้ย
พอละเด้อ โอเค สักก็ได้ จุบจุบจวบจวบจับจับ
เออ แต่อันนี้สอนหอนหอนบุดเลย
มึงก็มาบอกเขา มึงอยากอยู่ อยู่ไปผู้เดียว กูสิ